มาเรียกพี่ว่าแดนเซอร์แล้วเกล่าวบลอนเครื่องคืนมาก
เก่าด้วย
เกล่า
ทำไมอะแดนเซอร์เก่า
มันเก่าไป
แล้วต้องเรียกว่าอะไรอะ
หางเครื่อง
อ่ะงั้นจะเป็นหางเครื่องให้หน่อย
ได้เลย
ต้องร้องเพลงอะไรเพลงตอนนี้ดังๆอ่ะ
เอาเพล งดังๆของป้ามี่ไงอยากร้องดัง
เพลงอะไร ไม่ใช่หมายถึงเพลงตอนนี้ที่กำลังคนเขาฟังกันเยอะๆอ่ะ
ๆเอาเพลงวัยรุ่น
วัยรุ่นอ่ะเพลงวัยรุ่นอ่ะ
เพลงวัยรุ่นหน่อยฮะ
บอกมาเลยเดี๋ยวชาตรีร้องให้ฟัง
นักร้องรุ่นๆเลยทำบุญลูกชาติ
มันโหท่องเนื้อไม่ทันเลยพี่
โอ้
ใหม่เกิน
แหม
อีกเพลงหนึ่งขออีกเพลงหนึ่งเสนอมา
เอาไอ้นี่เลย30ยังแจ๋ว
เฮ้ยอันนี้รู้จักอยู่นะเอาเพลงนี้ดีกว่าชาตรีนึกออกแล้วพี่ไปรอเต้นเลยนะชาตรีร้องอะไรพี่ก็ต้องทำตามที่ชาตรีบอกนะพี่ศรีชน
ได้เลย
โอ้ แล้วกันโอ้ ละนะ ใหม่ไหมพี่
แต่กับพ่อกับแม่กูยังไม่เดินเฉียวกันเลย
น้อยเน้นมันยิ่งสาวสวรรค์ สารวังในตากลม เป็นอะไร พี่ศรีชนเป็นอะไร แหม มันเป็นเพลงอะ
มันด้าน มันด้านลม
ได้วันหลังบอกแม่แม่เอาแถวเดียวพอนะครับ แถวเดียวพอ โอ้
แถวเดียวแต่ยาวเป็นหางว่าว เหมือนพระป่าลอยฟ้า
น้อยแนนมันมิ่งสาวสวรรค์ สารวังในตากลม เป็นอะไรอะ
โอ้ยนิ้วทิ่มเนตร
ลำดีๆดิพี่ศรีชน
ร้องดีๆแซ่
ช่างงามสม แท้นอนอ พลับพลังกำลังช่อใหม่ปลูกเอาไว้ อยู่ในแดนดง รูปหล่อเขาออกมาโค้งรำวงรำวงสารวัน สารวันรำวง รำวงรำวงสารวัน สารวันรำวง รำวงรำวงสารวันรำวงน้อยสารวันเอ๋ย รำวงแล้วก็สารดำต่อสารแม่สารพ่อมารำวงกันสารวันเบียรำขึ้นรำลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลง สารวันเตี้ยลงเตี้ยลงหน่อยสารวันเอ้ยเตี้ยอย่างพี่ จริงเหรอ สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน สารวันเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้าสารวัน สารวันลอยหน้า ลอยหน้าลอยหน้าหารางวัลลอยหน้าน้อยสารวัน เอ้ย มีไหมพี่รางวัล ยำสุริยายอแสงฟ้าแดงตะวันคล้อยต่ำกินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วมาเล่นอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวงามๆมาคอยคนงาม วันตา บ้านเหนือเขาเล่นรำวงศิลปงสนุกเฮฮาหนุ่มๆก็ผ่านหน้าขาวมาดักหน้าสาวอยากเคียงเหลียวตาเสียงดนตรีมันขึ้นดังก้อง
เสียงดนตรีมันขึ้นดังก้อง
ทิ้งน้องน้อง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 ตรีแตรมาแร่เล่นตรอยตรีตรอยมาแร่เล่นแตร ปะทีละแม่ทอนทอนโยนปะทีละแม่ทอนทอนเสียงกลองโยนเย้าใจเหตุไฉนน้องจึงบอกมาเหตุไฉนน้องจึงบอกมา
มันมากเลย
ลำไว้นะพี่
อย่าหันมาทางนี้บ่อย มันต้าน
เบิ่งไปทางทิศใต้ ผู้ใดเดินมากันละว่า เสียงยำใบไม้นึกว่าน้องอายมาหา ที่แท้ก็ควายสีขาบ่แม่นน้องยา ของเฮา
โอ้ยสนุกจังเลย
แม่นแต่ที่เขากัน ลิ้นนั้นตวัดติดหู เขาบอกให้ผ่านหน้าไว้แล้วจะมาดอกไปนั่งดูไปหลงเสน่ห์พระเอกคนไหน
ไปลงเสน่ห์พระเอก
ไปหลงเสน่ห์หมอลำคนไหน
เฮ้ย
ทิ้งน้องน้อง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 ตรีแตรมาแร่ เล่นตรอยกริ้งลอยมาแล่เล่นแตร ปะทีละแม่นท้องทอนโยนปะทีละแม่นท้อนทอนเสียงกลองโยนเย้าใจเหตุไฉนน้องจึงบอกมาเหตุไฉนน้องจึงบอกมา
บอก
สารวันหลับตา หลับตาหลับตาสารวัน สารวันลืมตา ลืมตาหลับตาสารวัน สารวันลืมตาหลับตาลืมตาหลับตาสารวัน
เอ้ยเอาไงแน่
เอ้าก็ฟังชาตรีร้องไงพี่
อ้าว
เอาพี่ศรีชนยังเป็นเพื่อนเล่นไม่ใช่เหรอ
เอาเป็นเพื่อนเล่นเป็นเพื่อนเล่น
เดี๋ยวชาตรีร้องอะไรพี่ก็ทำตามนั้นเลยนะ
ได้เลย
สารวันหลับตา หลับตาหลับตาสารวัน สารวันหลับตา หลับตาหลับตาสารวันหลับตาไว้เลยนะพี่ศรีชน
หลับแล้วมองไม่เห็น
ถ้าพี่ศรีชนลืมตาเนี่ยพี่ศรีชนแพ้ชาตรีเลยและต้องพาชาตรีไปเที่ยวนอกบ้านด้วย
เมื่อตื้อเลยมองไม่เห็นอะไร
หลับตาไว้
ตาดีๆดูสินี่พี่ยืนหรือพี่นั่งอยู่เนี่ย
ยืนอยู่
เออยืนนะ จะได้รู้ตัวไว้
พี่ศรีชนหลอกง่ายหนีไปเที่ยวดีกว่าให้หลับตาอยู่อย่างนี้แหละ
แอะ สารวันหนีกูจะหนีกูจะหนีกูไอ้สารวัน
อ้าวพี่ศรีชนลืมตาทำไมเนี่ย
เพิ่งจะมาเมื่อกี้มึงจะไปอีกแล้วเหรอ
ไปเที่ยวนอกบ้าน
ร้ายจริงๆคนนี้เนี่ยร้ายจริงๆ
พี่ศรีชนลืมตาแล้วแพ้ชาตรีเลยพาชาตรีไปเที่ยวนอกบ้านหน่อย
อันนี้เดี๋ยวไปสัก2
นะ
ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วค่อยกลับมากันแล้วกัน
จริงๆนะพี่
แต่ต้องมาให้ทันแม่นะตอนนี้พี่วางยานอนหลับแม่ไว้แล้ว
อ๋อได้เลย ได้พี่
อ๋อ
ขอได้ไปเที่ยวก็พอแล้ว
เออขอบคุณบ้านกลุ่มเสี่ยงมากครับ
ไม่ใช่ของชาตรี ไปแล้วพี่
รถทะเบียน3